เกร็ดความรู้สำหรับคนรักช้าง ย่างเข้าฤดูหนาวเมื่อไหร่ หัวใจช้างหนุ่มๆสาวๆ มักจะมีอาการตื่นเต้นเสมอ เพราะเป็นช่วงของการออกเดท เป็นเทศกาลจับคู่ว่างั้นเถอะครับ ช้างตัวเมียจะเป็นสัดหรือฮีท ถ้าตัวเมียติดสัดแล้วก็ถูกใจตัวผู้ หนูจะยอมให้เกี้ยวค่ะ ส่วนช้างตัวผู้เนี่ยจะมีความรู้สึกทางเพศ หรือที่เราฟังกันบ่อยๆก็คือช้างตกมัน ช่วงนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่ โดยเฉพาะที่เขาใหญ่ ล่าสุดเนี่ยก็พี่ดื้อนั่นแหละครับ เกือบจะสร้างวีรกรรม ดีนะที่เปลี่ยนใจทัน หันไปเข้าป่าไปหาสาวต่อ ช้างตัวเมียโตเต็มวัยเป็นสาวสะพรั่งตอนอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะครับ เหมือนคนเลยเนาะ แล้วก็จะสิ้นสุดความสามารถในการสืบพันธุ์ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ก็เหมือนคนอีกนั่นแหละ อุ้มท้องนานถึง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เดือน ระยะห่างของการมีลูกห่างกัน สาม ปี เพราะฉะนั้นช้างตัวเมียจะมีลูกแค่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นเองนะครับ จากการศึกษาของนักวิจัยพบว่าพฤติกรรมในการผสมพันธุ์ของช้างตัวผู้ จะเกี่ยวช้างตัวเมียที่เป็นสัดด้วยการคลอเคลียใช้งวงดมซุกซน จับโน่นจับนี่ คิดเอาเองนะครับว่าจับอะไร จากนั้นเมื่อสาวเจ้ายินยอมก็จะขึ้นทับ โดยใช้สองขาหน้ายกวางขึ้นบนหลังช้าง หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็เดากันต่อเอาเองแล้วกันนะครับ การขึ้นทับไม่มีช่วงเวลา เหตุการณ์ที่ผมบอกไว้ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่จีบจนจบ น้อยคนมากนะครับที่จะได้เห็นการจีบกันจนจบภารกิจของช้าง เพราะว่าโลกส่วนตัวเขาสูงเหมือนกันนะครับ แม่วาของน้องเหลาห่างจากการตั้งท้องมาสองปีแล้วนะครับ โอกาสติดสัดของแม่วาสูงมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแม่วาหนีน้องเหลาออกไปเที่ยวสามวันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลาออกจะเหงาเหงาหน่อย แต่พี่ๆที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเจอแม่วาแล้ว หลังจากที่หนีไปสามวัน แม่วาของหนูกำลังจะกลับมาแล้วนะครับ น้องเหลา เหลาสู้ๆนะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์เช่นเดิมนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลย พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลขหนึ่งสามหกสอง
ลูกโป่งเย็นใส่
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ